ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับ Ken ที่ GEAR UP ในงานมอเตอร์โชว์ครับตอนนี้อยู่ที่บูธ NETA เนาะไฮไลท์ของเขานอกจาก Neta V ทู ที่เดี๋ยวเราพาไปชมกันเนี่ยนะฮะว่ามีแคมเปญมีราคาอะไรบ้าง อยากพามาชมคันนี้กันก่อน Neta X ตอน Motor Expo นะครับเราพาชม Neta X ที่เป็นพวงมาลัยขวาสีขาวกันไปแล้วใช่ไหมคันนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าเป็นพวงซ้ายแต่ความสวยงามของเขาคือสีของเขาที่เป็นดูสีแบบดินน้ำมันแบบนี้สวยๆนะครับและภายในที่เป็นสีน้ำตาลเนาะก็อาจจะเป็นพวงมาลัยซ้ายอาจจะหงุดหงิดนิดนึงแต่เราเคยพาชมพวงมาลัยขวาไปแล้วฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครับเราพาไปชมภายในกันว่าเอ้ยภายในของเขาเนี่ยสวยมากกว่าตัวที่เป็นสีขาวภายในสีดำมากน้อยยังไงนะครับ like Subscribe แชร์แล้วเราไปชมกันครับ ไฟหน้าของเขานะครับ Split Type Headlight นะครับ Split Type คืออะไร เห็นไหมว่าไฟเขาแยกกัน ด้านบนเป็น แอล อี ดี นะครับเป็น tube แบบนี้เลย ด้านล่างถึงจะเป็นไฟหน้าของเขานะครับเป็น bi-beam คือโปรเจคเตอร์เดียวนะครับทำหน้าที่ทั้งไฟสูงและไฟต่ำอยู่บริเวณนี้นะครับ ดีไซน์จริงๆก็ต้องบอกว่า Neta X เนี่ยดีไซน์สวยนะสำหรับส่วนตัวผมมองว่าสวยกว่า Atto ทรี อีกจะขายแล้วปีนี้แต่ณตอนนี้ยังไม่รู้ราคา บางคนบอกว่า แปดแสน บางคนบอกว่า เก้าแสน บางคนถามเซลล์มาบอกว่าไม่เกินล้าน เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีตอนที่เขาวางจำหน่ายจริงว่ารายละเอียดสเปคนะครับราคาอย่างเป็นทางการของเขาเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราชมกันคร่าวๆก่อนไวๆเนาะโลโก้น้องน้ำพุนะฮะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็กระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นรถไฟฟ้าเนาะก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะ ตัว bonnet ของเขาเนี่ยจะเห็นว่าใหญ่นะฮะกว้างมากๆเลยทีเดียวนะครับมาดูกันที่วงล้อกันหน่อยดีกว่า นี่ล้อ two-tone ตามสมัยนิยมนะครับสีดำปัดเงินแบบนี้ ยางที่ติดมาคันนี้เป็นพวงซ้ายเนาะเฉาหยางนะครับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว สองสองห้าทับหกสิบ นะครับในเรื่องของซีรีส์ยางดิสเบรกด้านหน้าพร้อมครีบระบายความร้อนเนาะช่วงล่างก็เป็น MacPherson strut ที่ด้านหน้าด้านหลังเป็นอิสระนะครับกระจกข้างเป็น two-tone แบบนี้นะครับสีเดียวกับตัวรถและเป็นสีดำแน่นอนว่ามีการติดตั้งกล้องรอบคันมาให้รถจีนเนี่ยเขาให้ออปชั่นมาเยอะจริงๆครับและที่ด้านข้างตรงนี้เป็นพอร์ตชาร์จไฟซึ่งคุณจะเห็นว่าคันนี้พวงซ้ายแต่เป็น ซี ซี เอส นะครับ Type ทู มาให้แล้ว อีกอย่างนึงที่ชอบคือดีไซน์ของชายประตูเขาเนี่ยนะครับทุกคนมันไม่ได้ดูน่าเบื่อเห็นไหมมันเป็นสีเดียวกับตัวรถก็จริงแต่มีการตัดด้วยพลาสติกสีดำด้านนะครับและมีการเว้าเข้าไปแบบนี้มันทำให้ดูแบบมีลูกเล่นที่ด้านข้างขึ้นมานิดนึงนะครับและเสา B เสา C คุณเห็นว่าใช้เป็นสีดำซึ่งไม่ใช่สติกเกอร์สีดำนะครับเป็นชิ้นสีดำแบบนี้เลยแล้วก็เสา C เช่นเดียวกันครับเป็น floating roof นะฮะทำให้ท้ายเขาดูแบบลาดๆดูสปอร์ตมาด้านบนนี้จะมี rack ขนาดเล็กนะครับจุดนี้ไม่มีการบอกข้อมูลว่า rack ขนาดเล็กของเขาเนี่ยสามารถที่จะติดตั้ง rack หลังคาเพิ่มได้หรือเปล่าแต่ถ้าติดตั้ง rack หลังคาเพิ่มมันก็จะปิดในส่วนของ sunroof บริเวณนี้ไปเพราะว่าหลังคาของคันนี้นะครับ Neta X เนี่ยจะมี sunroof ด้วยยาวมาจนถึงห้องโดยสารตอนหลังแต่ว่าไม่สุดนะฮะไม่ได้เต็มหลังคาเนาะล้อแม็กด้านหลังก็ sizing เดียวกันนะครับแล้วก็ ตั้งแต่กันชนด้านหน้าเนี่ยยาวมาจนถึงด้านท้ายเขาจะใช้ bumper ที่เป็นพลาสติกสีดำด้านแบบนี้เนาะเกรดก็รถไซส์ บี เอส ยู วี ทั่วๆไปเนาะด้วยตัวถังของเขาก็เป็นตัวถังของรถ บี เอส ยู วี อยู่แล้วนะครับเซ็นเซอร์กระยะด้านหลังมีมาสี่ตำแหน่งด้านหน้าไม่มีมีกล้องรอบคันนะครับอีกจุดหนึ่งที่สวยมากคือไฟท้ายนะฮะนอกจากไฟหน้าที่สวยแล้วไฟท้ายของเขา แอล อี ดี Tube ยาวแบบนี้เลยนะลักษณะเนี่ยจริงๆก็คล้ายๆกับ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ที่เป็นแบบเว้าออกมาเป็น ทรี ดี แบบนี้นะครับฝาท้ายลองเปิดสักหน่อยสิดูไหนวะ อันไหนเปิดไฟฟ้าซะด้วย โอ้โหโช้คต้นเบลเลอร์ ใครที่ไปดูเกียร์ อี วี ไฟว์ มาแล้วเนาะจะเห็นโช้คฝาท้ายของเขาใช่ไหม อันนี้โช้คไฟฟ้าใหญ่เบิ่มกว่านะครับ trunk เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับสามารถที่จะเปิด ฟลอร์บอร์ดตรงนี้ยกขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เป็นหลุม มันไม่มียางอะไหล่นี่ฮะแต่ถ้าจะหายางอะไหล่มาใส่เพิ่มเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าได้หรือเปล่าเพราะว่าอาจจะต้องถอดไอ้บุตรงนี้ออกก่อนนะครับเพื่อที่จะใส่ยางอะไหล่แต่ว่าสามารถที่จะปรับ นี่ลงไปแบบนี้ได้เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระนะครับให้เก็บได้ลึกได้ ให้เก็บได้ลึกได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เบาะแถวสองสามารถปรับพับได้แบบ หกสิบสี่สิบ นะครับดันจากด้านหลังได้เลยแบบนี้ อ่าถ้าเราลองเอาอันนี้ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งข้างบนเนี่ย แล้วเราปรับเบาะนะครับลงไปทั้งสองแถว มันก็เกือบจะขนานเลยอาจจะนอนเอียงๆสักนิดนึงสำหรับใครที่อยาก car camping แต่ผมก็ไม่เห็นความจำเป็นในการจะต้องไปนอนบนรถไฟฟ้านะ ก็เอาตังค์ไปนอนดีๆสบายๆดีกว่านะครับมีในส่วนของรางนะครับบริเวณนี้ที่เหมือนกับรางม่านบังสายตาแต่ว่าคันนี้ไม่มีการติดตั้งมาให้เนาะมีแต่รางมาให้มี สิบสอง โวลต์บริเวณนี้นะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างบริเวณ trunk สัมภาระด้านหลังซึ่งผมว่าดีมากๆแล้วก็จำเป็นมากๆสำหรับรถในโซนที่เป็น บี เอส ยู วี รถครอบครัวแบบนี้มันต้องมีไฟส่องสว่างที่ช่วยในการใช้งานได้เยอะๆนะครับเกรดของพลาสติกเนี่ยผมว่าก็ทั่วๆไปตามสไตล์รถจีนเนาะก็เกรดรถ บี เอส ยู วี ไม่ได้หรูหราไม่ใช่เป็นพลาสติกที่ปั๊มแบบ พรีเมียมหรูหรามากนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ ชืบ ฝาท้ายไฟฟ้านะ ขอเอาเบาะขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าไฮไลท์ของเขานอกจากสีภายนอกแล้วเนี่ยคันนี้คุณยังได้สีภายในที่เป็นในโทนเหมือน น้ำตาลเหรอมันก็ไม่น้ำตาลขนาดนั้นเนาะมันออกแบบน้ำตาลสว่างๆนะครับและที่ชอบคือ คุณดูการตกแต่งของเขาบริเวณลำโพงมือเปิดประตูเป็นสีทอง นะเป็นสีทองหรืออาจจะบอกว่าเป็นทองแดงก็ได้นะครับ แต่ออกไปทางโทนทองมากกว่า ดอกลำโพงบริเวณนี้ผมว่าแหมดีไซน์มัน ดีไซน์มันเชยไปหน่อยเนาะดีไซน์เชยไปหน่อยนี่ครับ piano black เนาะอันนี้สีดำ piano ครับ อันนี้สีดำ piano black นะครับมีที่วางขวดน้ำขวดลิตรได้อันนี้ดีรถครอบครัวมันต้องมีที่วางขวดน้ำที่แบบวางไซส์ใหญ่ได้แล้วก็พลาสติกเนี่ยก็ เกรดทั่วไป บี เอส ยู วี อ่ะจริงๆผมรู้สึกว่ารถญี่ปุ่นบางแบรนด์ใน sizing ที่เป็น บี เอส ยู วี ทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็ตัวเบาะตัวเกรดพลาสติกเนี่ยคุณผู้ชมต้องมาลองจับดูเนาะว่าโอเคกับมันหรือเปล่านะครับมีอย่างหนึ่งที่ที่ต้องบอกว่าแอบแอบจะน่าหงุดหงิดได้เวลาใช้งานคือเนี่ยครับตรงข้อศอกผมเนี่ยเหมือนกับรถของ Honda เลยคือ ปีกซ้ายปีกขวามันมีพลาสติกขึ้นมาบริเวณนี้ แต่ยังดีที่ Neta เนี่ยเป็นขึ้นมาแล้วเขาบุหนังไว้ให้คือเวลาพับเบาะเบาะมันลงมาแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็เลยเหลือเนี่ยกรอบบริเวณด้านนี้อยู่แต่ Neta ยังดีที่บริเวณนี้หุ้มหนังให้นะแต่หุ้มหนังให้แค่ตรงนี้นะตรงที่เราจะโดนอ่ะแต่ตรงนี้ไม่มีมีบริเวณนี้นะครับช่องเก็บของด้านหลังนะครับเบาะเนี่ยมีครบถ้วนทั้งสองฝั่งซ้ายขวาหลังคาซันรูฟอย่างที่ผมบอกไปยาวมาจนเกือบถึงตอนหลังแต่ว่าไม่เต็มหลังคาไฟส่องสว่างในรถครับเป็นแบบสัมผัส แอล อี ดี สีขาวแล้วก็มีแอร์ตอนหลังมาให้พร้อมช่องชาร์จไฟเป็นทั้ง ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี นะครับบริเวณอุโมงค์ตรงกลางเนี่ยไม่มีตามสไตล์รถไฟฟ้าทำให้สามารถนั่งสามกันได้สบายๆเลยด้านหน้าเนี่ยยิ่งสวยกว่าด้านหลังครับได้ดูกันเฮ้ยคุณเบาะเป็น welcome seat ด้วยนะเนี่ยผมขึ้นมานั่งปุ๊บเบาะเขาเลื่อนเข้าตำแหน่งให้เลยนะครับอันนี้คือเจ๋งมากๆภายในเป็นไงด้านหน้าอลังการงานสร้างสีน้ำตาลครีมตัดกับสีทองเหมือนขับยาน Power Ranger เนี่ยเนี่ยดูสวยดีนะครับสีทองเขาคือผมมันแปลกตาแหละมันประหลาดตาแหละแต่ว่าเป็น matching ที่ผมว่าเออเข้าท่าดีนะครับที่ประตูด้านข้างเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าทั้งด้านหน้าและด้านหลังอ่ะเขาให้วัสดุดีเหมือนกันเลยคือเป็นหุ้มหนังนะครับเดินตะเข็บด้านบนแล้วตรงนี้เป็นเหมือนหนังกลับหุ้มหนังเดินตะเข็บด้านล่างบริเวณนี้ด้วยเนี่ยด้านหน้าด้านหลังคือไม่ใช่ว่าให้มาแค่ด้านหน้านะด้านหลังก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับและเบาะนั่งตอนหน้าเนี่ยเขาเป็นเหมือนแบบเบาะ bucket seat ดูหรูหราเลยนะครับเป็นแบบเบาะที่ล็อกเข้าตัวฟลุปนั่งแล้วจมแบบนี้เลยแอบหน้าจอเรือนไมล์นะครับยังคงเป็นหน้าจอที่เหมือนดึงเอกลักษณ์จากตัว Neta V มาเป็นหน้าจอนะครับที่เป็นดิจิตอลแบบนี้สีสีนะไม่ได้เป็น ที เอฟ ที แบบหน้าจอกลางนะครับส่วนหน้าจอกลางของเขาเนี่ยขนาดใหญ่มากแล้วก็ตัวนี้แสดงผลเป็นภาษาอังกฤษแล้วด้วยนะครับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยอยู่ในหน้าจอนี้ทั้งหมดเลยเพราะคุณผู้ชมเห็นว่าคอนโซลของเขาเนี่ยไม่มีอะไรเลยแอร์วางแก้ววางโทรศัพท์วางของที่เท้าแขนตรงนี้ลงไปได้แบบครึ่งนี้เลยนะนี่ลงไปได้แบบครึ่งแขนเลยแล้วก็คอนโซลกลางของเขานะครับเป็นแบบ double layer เนาะด้านบนมีนะครับแล้วด้านล่างเองเนี่ยก็ยังคงมีช่องใส่ของขนาดใหญ่แล้วก็ ยู เอส บี กับ สิบสอง โวลต์เนี่ยอยู่ข้างใต้นี้อีกนะเนี่ยผ่านเข้าไปได้ฝาท้ายเปิดจากตรงนี้ได้นะครับดูกล้องรอบคันสิเป็นยังไงทุกคนกล้องรอบคันพอใช้ได้ปะ ทรี ดี ได้อ่าดูได้อันนี้เราเปิดประตูด้านข้างอยู่เขาก็แสดงผลแบบนี้นะครับ นี่ชัดไหม พอใช้ได้ไหม touch screen เนียนมือมาก ดูสิ การทำงาน เฮ้ย น้องเขาแอบกินอะไรกัน เฮ้ย จูจีอะคิมิโนโตะเจเจนี่ไง เฮ้ย touch screen ดี touch screen เนียนเลยนะครับ อ่า มุมมุมประตูซ้ายขวาได้ด้วยนะ นี่ ปรับความสว่างได้ด้วยนะครับ เลือกตำแหน่งกล้องได้ จะเอากล้องด้านไหน นี่ เลือกดูได้หมดเลยนะครับ เฮ้ย touch screen ดีเลย touch screen ดีเลย อ่า ภาษาจีนซะแล้ว นี่นะครับ นี่คือหน้าจอ interface พื้นฐานของเขาเนาะ การรองรับฟังก์ชันต่างๆ เนี่ย เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันอีกทีว่า รองรับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ในการเชื่อมต่อมือถือต่างๆ เนี่ย ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับการชมภายในของ Neta X เนาะ นี่เป็นไง ปึ๊บ มีไฟส่องสว่างด้วย เอ้ย นี่ดูดี แล้วฝ้าก็เป็นสีดำด้วยนะฮะปึ๊บ ไปลงไปด้านล่างกันครับ เฮ้ย เบาะเลื่อนออกเอง เฮ้ย ลงเองด้วย คันนี้นะครับ ทาง Neta เขาเคลมว่า Neta X ของเขาเนี่ย ให้วัสดุบุนุ่มทั้งคันเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถเลยนะครับ ระยะการใช้งาน ซี แอล ที ซี ก็อยู่ที่ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวรอขายจริงอีกทีว่าเคลมเรื่องของแรงม้าแรงบิดนะครับ เรื่องของระยะการใช้งานการชาร์จไฟต่างๆเนี่ยไว้ว่ายังไงบ้าง ส่วนคันนี้ Neta จี ที ก็ยังไม่ขายแต่เอามาโชว์ ได้ลองขับแล้วโคตรชอบตัวขับสี่ เดี๋ยวผมเอายังไม่ได้ลงคลิปดองไว้อยู่นะ เดี๋ยวเอาคลิปมาให้ชม บอกเลยว่าไม่น่าเชื่อว่ารถไฟฟ้าจีนที่เป็นทรงอย่างเงี้ย นึกว่ามันขับเอาทรงอย่างเดียว เฮ้ย มันขับเอาจริงได้ดีด้วย คันนี้นะครับจะเป็นตัวที่ขับสอง แต่ถ้าเป็นสีแดงด้านนี้ครับ จะเป็นตัวขับสี่ที่ขับดีโคตร ช่วงล่างพวงมาลัย dynamic การปรับต่างๆเนี่ย ประทับใจเลย ถือว่าเป็นรถสปอร์ตจีนไฟฟ้าที่ขับได้ดีกว่าที่คิดนะครับ และอีกคันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ที่เขาเพิ่งเปิดตัว แล้วเราไปรีวิวมาเมื่อเร็วๆนี้เนาะ ก็คือตัว Neta V ทู นะครับ มี สอง รุ่นเนาะ รุ่น Lite กับรุ่น Smart นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ได้แคมเปญอะไรบ้าง เริ่มมาลุยดีกว่า มอเตอร์โชว์นะครับ บัตรกำนัลโรงแรม แปดพัน บาทเนาะ ได้ข้อเสนอพิเศษอย่างประกันภัยชั้นหนึ่ง พรบหนึ่งปี ฟรีจุดชาร์จ Neta Wallbox หนึ่ง ชุดนะครับ ประกันตัวรถ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันมอเตอร์และแบตเตอรี่ แปด ปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร นี่คือแคมเปญคร่าวๆเนาะ ส่วนรายละเอียดนะครับว่ามีแคมเปญกับสถาบันการเงินไหนเป็นพิเศษเนี่ย ก็ลองมาสอบถามที่บูธหรือที่ตัวแทนจำหน่ายของทาง Neta กันได้ พาชมกันไวๆแม้ว่าเขาเปลี่ยนตรงไหนบ้าง แน่นอน โคมไฟหน้ายังเป็นโคมเดิมนะครับ แต่หลอดด้านในของเขาเนี่ยจะเป็นหลอดที่เป็น แอล อี ดี แล้ว ก่อนหน้านี้มันเป็นหลอดฮาโลเจนไม่สว่าง ลูกค้าต้องไปหาเปลี่ยนกันเอาเอง ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับสำหรับ Neta รวมถึงกันชนกระจังบริเวณนี้ปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ผมว่าดูดีขึ้น ดูดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ แต่ถ้ามองไวๆก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปมากนักนะครับ ฝั่งนี้ครับจะเป็นพอร์ตชาร์จไฟเนาะ คันนี้ก็สามารถที่จะรองรับการชาร์จ ดี ซี ได้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะ โดยการชาร์จไฟของเขาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะชาร์จ เอ ซี ได้ หกจุดหก กิโลวัตต์ ชาร์จ ดี ซี Fast Charge นะครับ เห็นไหมมี ดี ซี Fast Charge ด้วย สี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ สามสิบถึงแปดสิบ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็จ่าย วี ทู แอล หรือว่า Vehicle to Load ได้ด้วย เรื่องว่ารถคันนี้เขาแถม Vehicle to Load มาให้หรือเปล่าเนี่ย มาลองสอบถามกับเซลล์ดูว่าแถมให้ได้หรือเปล่าเนาะ กรอบประตูต่างๆนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะชายประตูเนี่ยจะเห็นว่ามีโครเมียมขึ้นมานิดหน่อยดิสเบรกด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังนะครับสปอยเลอร์มีมาให้หลังคาไม่มีซันรูฟนะอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนและสวยขึ้นก็คือไฟท้ายของเขาครับนี่ดูดีขึ้นนะ ดูดีขึ้นเยอะเลยมีเซ็นเซอร์กระยะด้านหลังสองตำแหน่งนะครับคันนี้ประกอบในไทยแล้วเนาะได้อะไรเพิ่มเข้ามา แอบแซวว่า Good Cat ประกอบไทยยังไม่ได้เลยนะ นี่ใส่ใจคนไทยว่ารถแฮชแบ็กมันต้องมีนะครับปัดน้ำฝนหลังอันนี้ดี โอ้ยลวงลึกจัง ฝาท้ายไม่ไฟฟ้านะครับเป็นโช้คขึ้นไปแบบนี้เนาะ trunk เก็บสัมภาระด้านหลังสำหรับรถไซซิ่งขนาดนี้ถือว่าจัดการพื้นที่ด้านหลังได้ดีพอสมควรนะครับยกตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นชุดปะยางเนาะซึ่งอยากได้ยางอะไรมาใส่สามารถที่จะทำได้นะครับเบาะแถวหลังไม่ได้พับหกสิบ สี่สิบนะ พับแบบร้อยนี่พับให้ดู นี่พับร้อยนะครับแล้วก็เป็นโหนกขึ้นมาแบบนี้นะไม่ได้ราบไม่ได้เรียบไปในซะทีเดียวนะครับภายในเองก็จะมีสีสันที่หลากหลายนะคุณผู้ชมต้องลองไปดูว่าอยากได้สีแบบไหนเพราะว่าสีภายในของเขาเนี่ยก็จะ match กับสีภายนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตอนหน้ากันไหมเดี๋ยวผมลองนั่งตอนหน้าแบบตำแหน่งปกติแล้วมาดูว่าผมนั่งตอนหลังเนี่ยพอจะนั่งได้ดีแค่ไหนครับ ภายในของเขาเป็นแบบ two-tone นะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยแล้วก็เขาจะมีสองรุ่นใช่ไหมรุ่น Light กับรุ่น Smart ซึ่งเขามีการปรับเพิ่มในส่วนของตัวฟังก์ชันระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับอย่าง Adaptive Cruise Control เข้ามาเนาะแต่ว่ายังไม่มี Blind Spot Monitoring นะครับยังไม่มีในส่วนของ Rear Cross Traffic Alert การตกแต่งของเขาเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมคันนี้สีนอกเป็นสีขาวสีไข่ ภายในก็จะเป็นสีขาวมีเมทัลลิกแบบนี้เบาะเป็นสี two-tone นะครับดีไซน์เบาะสวยงามใช้ได้แล้วก็ตัว หน้าจอของเขานี่นี่หน้าจอกลางตอนนี้ก็รองรับการเชื่อมต่อในเรื่องของสมาร์ทโฟนไม่ต้องไปผ่านกล่องไม่ต้องไปผ่านอะไรแล้วนะฉลาดขึ้นเก่งขึ้นนะครับมี Wireless Charge เนาะอยู่ใต้จอตรงนี้ แล้วก็ ยู เอส บี เอ นะครับสิบสองโวลต์บริเวณนี้ใต้เนี้ยวางแก้วได้จริงๆหรือเปล่าลูกค้าวางโชว์ผมหน่อยได้ไหมผมไม่มีแก้วตรงนี้นะครับแล้วก็วางแก้วตรงนี้สองตำแหน่งตรงนี้วางโทรศัพท์ได้อีกหนึ่งนะแต่ไม่เป็น Wireless Charge นะครับแล้วก็ ใต้ที่เท้าแขนเนี่ยมีช่องเก็บของเล็กๆเล็กๆแต่ลึกๆนะฮะ ม่านบังสายตานะครับปึ๊บ ไม่มีไฟส่องสว่างนะครับแต่ตัวกระจกเนี่ยให้มายาวมากพวงมาลัยคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นว่าคันนี้จะเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะครับพวงมาลัยฝั่งซ้ายของเขาก็จะมีการปรับระยะการทำงานนะครับจากคันด้านหน้าในส่วนของ Adaptive Cruise Control ได้ความเร็วสูงสุดของเขาก็หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่รู้ว่าไปโดนกล้องจับความเร็วจับได้ไงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่โมร้านไหน อ่ะผมลองปรับนะครับในส่วนของท่านั่งดูว่าถ้าผมนั่งขับปกติแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงข้อเสียของเขาคือเนี่ยแหละ ตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ยผมสูงนั่งไม่ค่อยสบายนะครับ ผมขออนุญาตปรับเป็นตำแหน่งใช้ขับจริงนะ อ่ะประมาณนี้ ไปนั่งข้างหลังกัน โอ้ย ยังไม่ขึ้นเลย ก็เข่าแล้ว นั่งได้ไหมอะ นั่งได้ไหมผมว่า headroom เนี่ย นั่งได้ legroom เนี่ย ไปกันใกล้ๆในเมืองก็ยังพอได้อยู่เพราะถ้าจะนั่งสบายอ่ะมันไม่ได้นั่งหลังตรงแบบนี้นี่คือท่าที่ถูกหลักสรีรศาสตร์ที่เราไม่ชอบนั่งกันเวลานั่งกันเรานั่งยังไงครับ เฮ้ไปแล้ว นี่ขนาดว่าตัวเบาะนี่ครับเขามีการเว้าหลบให้แล้วนะแต่ถ้าจะนั่งเอนหลังอย่างนี้จริงๆอ่ะ ติดแล้วนะครับต้องนั่งตรงๆแบบนี้ก็พื้นที่จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าใหญ่กว้างไปกว่า Mazda สอง เท่าไหร่นักนะสำหรับตัว Neta V ทู ครับ Neta V ทู นะครับจะมีมิติตัวถังอยู่ที่ สี่พันเจ็ดสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ คูณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ฐานล้อ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า เก้าสิบห้า แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แอล เอฟ พี สามสิบหกจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับ พร้อมระบบระบายความร้อน Liquid Cooling นั่นเองเป็นระบายความร้อนด้วยน้ำ top speed สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะวิ่งไกลสุดตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี สามร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรนะครับ การชาร์จไฟอย่างที่บอกไปแล้วเนาะ เอ ซี หกจุดหก กิโลวัตต์นะครับ ดี ซี สี่สิบห้า กิโลวัตต์ มีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือนี่เลย V ทู ที่เป็นรุ่น Light กับรุ่น Smart นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าคิดว่าได้ใช้ความ smart ของมันก็เพิ่มอีก สองหมื่น ไป ถ้าคิดว่าไม่ได้ใช้ขับในเมืองไม่จำเป็นหรอกระบบความ smart อะไรของเขาเนี่ย ก็ไม่ต้องซื้อประหยัดไป สองหมื่น แล้วจะบอกว่านอกจาก Neta V ทู ที่เปิดแล้วตอนนี้ Neta V นะครับรุ่นที่ประกอบจากจีนเนี่ยก็ยังคงขายอยู่นะปัจจุบันคือไม่ใช่ว่า V ทู มาแทน V นะ ตอนนี้ V ก็ขายอยู่ V ทู ขายด้วย X เนี่ยเหมือนเปิดรับผู้สนใจแล้วนะครับ ราคาเนี่ยรอก่อนตอนนี้ราคายังไม่มาก็เดากันไป แปดแสน เก้าแสน หนึ่งล้านประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จี ที ก็เอามาโชว์ แต่ก็ยังไม่มีแพลนที่จะขายยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่ แต่ Neta X เนี่ยคันขาวคันนี้ที่เราเคยพาชมกันอะพวงมาลัยขวาแล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามกันด้วยนะ คันนี้เดี๋ยวไว้มีโอกาสเอาไปลองกันอีกทีว่าระบบ Adaptive Cruise Control ที่เขาเพิ่มเข้ามา มันทำงานได้ฉลาดแค่ไหน อันนี้คือเรื่องสำคัญเลย ใส่เข้ามาแล้วทำงานได้จริงหรือเปล่า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ